สวัสดีครับวันนี้พบกับพงษ์บ้านนา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง วันนี้ ป้าป๋าพามาดูข้าวที่เราตัดนะครับว่าเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวพากันไปชมกันเลย คลิปก่อนๆนะครับที่ตัด ต้นหญ้ากับข้าวพร้อมๆกัน เราใส่ปุ๋ยทีหลัง นี่แหละครับบริเวณนี้แหละ สุดยอด นี่ ข้าวจะขึ้นก่อนหญ้านะครับ นี่ สวยงามมาก ช่วงนี้ข้าวกำลังเขียวนะครับ นี่ได้รับปุ๋ยแล้วก็เขียวๆไปเรื่อย ตอนแรกๆคลิปแรกๆจะ มีแต่หญ้ากับต้นวัชพืชที่เราตัด ตอนนี้มีข้าวขึ้นแล้วครับ ต้นวัชพืชกับต้นหญ้าขึ้นไม่ทันแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง คือแตกกอเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ ตั้งท้องช่วงนี้ ฝั่งนู้นออกแล้วครับ ไกลๆหน่อย ฝั่งนู้นเริ่มออกแล้วแหละ ฝั่งนี้ยังไม่ออกครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คุ้มค่ากับการตัดลงทุนตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นข้าวฟื้นขึ้นมาใหม่รัดยอดขึ้นมาใหม่ นี่แหละครับ คลิปก่อนนะครับที่ว่าป๋าผมตัดอยู่ตรงนี้แหละ นี่อันนี้คือมีแต่ข้าวเลยครับตอนนี้ต้นวัชพืชหรือว่าต้นหญ้า แทบจะมองไม่เห็น มีก็มีเป็นส่วนน้อย นี่บริเวณกว้างๆครับที่เราตัด มาคลิปก่อนๆตอนนี้มีแต่ข้าวครับ เป็นวิธีการกำจัดวัชพืชอีกอย่างหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องใช้ยา หรือว่าสารเคมี เราจะตัดข้าวกับ ต้นวัชพืชพร้อมๆกันแล้วก็ ใช้ปุ๋ยกระตุ้นให้ข้าวมันขึ้น เพราะว่า วัฏจักรของต้นข้าวกับต้นพืชมันจะแตกต่างกันเพราะว่า ข้าวมันจะเป็นข้อมันจะขึ้นแล้วก่อน ต้นพืชมันต้องรัดแล้วแตกยอดแตกใบกว่าจะขึ้นมาก็ไม่ทัน นี่อันนี้ข้าวขึ้นก่อนแล้วครับ อันนี้รอ ออกรวงเลยครับตอนนี้นี่ ถือว่าโอเคครับ ยามเย็นๆครับเลิกงานแล้วก็เข้าบ้านมาดูข้าว อันนี้ของเราถึงตรงไหนพ่อ อันนี้ใช่ไหม แถบยาวไปนู่น อันนี้มันเข่าอะไร
ผม
ก็ขอ
05
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมแต่มันออกช้ากว่า
ก็อันนี้เป็นยาพิพัฒน์
อ๋อ
อันนี้วันหลัง
มันก็คือก่อน มันออกก่อน จะพาไปดูต้นที่ออกแล้วนะครับ เริ่มออกรวงแล้วไป พาไปดูเลย จะพาไปชมครับข้าวที่ออกเอ้ย โอ้ย โอ้โคลน กี่โคลน นี่ อันนี้เริ่มออกแล้วครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลย ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะ ออกทั้งหมดนะครับ แปลงนี้ เพราะอันนี้จะหว่านก่อนใช่ไหมพ่อ เป็นข้าวมะลินะครับ แต่ฝั่งนู้นจะเป็น ข้าวอีกพันหนึ่ง เพราะว่ามะลิมันจะต้องออกก่อนอยู่แล้ว นี่บริเวณแถวๆนี้แหละ บรรยากาศก็ดีครับจนเย็นๆชิวๆนี่อันนี้ดูครับนี่มีแต่ข้าวทั้งนั้นแหละวัชพืชก็ เดสมอเร่ เหลือแต่ต้นข้าวครับตอนนี้ แต่ตรงที่ไม่งอกมันก็ประมาณนี้แหละ โรนๆนิดนึง มันก็นี่อยู่ตามนี้รวงมันใหญ่มันห่างได้มันก็มันใหญ่
น้ำบานปั๊บเดี๋ยวน้ำท่วมเลย
น้องพ่อวานช่วงเดือนไหน
จน
6 เมษาใช่ไหม
เดือน 5 เมษายน
5 6 เมษา ตอนนี้จะงามแต่ใบเดี๋ยวนี่ นี่ งามแต่ใบแล้วตอนนี้ ยังไม่ออกเลย งามตะเลยตะเลย
อ๋อ
แต่มันก็เริ่มออกแล้วแต่ว่าใบมันจะหนาไง ใบ ไป
เอาฮอร์โมนฉีดเหรอ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มาดูคร่าวครับนี่มาแล้วแต่จะกลับแล้ว เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะพาไปดูอะไร เกี่ยวกับเกษตรกรแล้วครับเกษตรปลูกผักสวนครัวเกี่ยวกับข้าวบ้างอะไรบ้างวิถีชีวิต ของชนบทและพื้นบ้านของเรา ตามสเต็ปตามสคริปต์ครับวิถีชีวิตและการเดินทางแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ โอเค